สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่บริเวณด้านหน้าคือท่าเรือราชวงศ์นะครับก็คือพาไปเดินเล่นมานิดหน่อยแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นถนน นี่ท่าเรือราชวงศ์หมอชิดสองอุ้ยนี่เขามีแบบว่า ไป รถสองศูนย์สี่นะครับ เดี๋ยวพาแบบเดินเล่นคือจริงๆรถสองศูนย์สี่เนี้ยสามารถที่จะ ไปบ้านเราได้เลยนะเนี่ยนี่สองศูนย์สี่ห้วยขวางดินแดงประตูน้ำสยามโรงพยาบาลกลางสำเพ็งเยาวราชราชวงศ์อ๋อก็คือห้วยขวางเนี่ยจะเป็นแบบจุดสุดท้ายแล้วนะทุกคน อ่า เนี่ยเขาให้ขึ้นแล้วเรียบร้อยไป คือเขาให้ขึ้นแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่น ในร้านข้าวตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะฮะ อันนี้คือถ้าแบบทางด้านขวามือที่ที่เดินไปถ้าสมมติเราเดินเนี่ยมันจะเป็นถนนทรงวาดนะครับ แต่ว่าเราไม่ไปเราจะไปทางนี้แทน ในลองเดิน เดินเล่นเล่นดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ อืม ขอดูก่อนนะว่า เป็นอย่างไร อ๋อทางทางด้านซ้ายนี่เป็นถนนอนุวงศ์นะครับ ทางด้านซ้ายถนนอนุวงศ์ ไทยสตอรี่ เหมือนด้านนู้นจะมีอะไรให้ดูเยอะกว่านะเนี่ย อ๋อ คือมันเป็นแบบ feel อันนี้คือถ้าเราเดินไปก็คือเป็นสำเพ็งไง สำเพ็ง เยาวราชอะไรอย่างเงี้ยนะ มันพาทุกคนเดินเล่น อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะนะทุกคนคือตอนนี้เรามาเดินเล่นตอนค่ำไงมันก็ ว่าตอนตอนช่วงเย็นช่วงบ่ายแล้วก็ไปเดินเล่นที่อื่นๆมา แต่ว่า เมฆตรงนู้นสวยจัง โอ้ อันนี้คือขยะ ของวันนี้เหรอทำไมเยอะมาก โอ้สุดยอด ตอนนี้มันมันค่ำแล้วนะคนเขาก็เริ่มจะกลับบ้านกลับช่องกันหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวลอง ลองพาเดินย้อนกลับไป จากท่าเรือราชวงศ์นะฮะเดินย้อนกลับไปอาจจะไปตรง ไปตรง เยาวราชถนนเยาวราชอ๋อนี่มีขนมเบเกอรี่เฮาส์ อ๋อนี่มีแบบ ร้านข้าวปะ ร้านข้าวร้านข้าว ก๋วยเตี๋ยว เดินข้างบนไม่ได้ละ ข้างบนแน่น ต้องลงเดินล่าง เฮีย ข้างหน้าคือสำเพ็งนะทุกคน ถ้าเราเดินแล้วก็ลัดลัดเลาะๆไปอ่ะก็คือ สำเพ็งก็ ช่วงนี้ห้าโมงครึ่งก็อาจจะยังขายของอยู่บ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง แล้วเขามีสำเพ็งกลางคืนด้วยนะ วันนี้คนมาเต็มเลย แต่ว่า ก็มีแบบ เก็บบ้างอะไรบ้าง มันดึกมันค่ำแล้วเนาะมันมืดแล้ว อันนี้น่าจะเตรียมขายตอน น่าจะเตรียมขายตอนกลางคืน สำเพ็ง ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแต่ว่า เราจะไม่เดินแล้วสำเพ็ง ข้างในอ่ะ เดินต่อ โอ้ นี่คือเนี่ยเนี่ยแถวๆเนี้ยคือเป็นตลาดสำเพ็งกลางคืนนะถ้าใครมาก็คือสามารถที่จะ มาเดินได้เดินจากรถไฟฟ้ามาได้นะครับ รถไฟฟ้า ใต้ดิน วัดมังกร อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง คือถ้าเราเดินไปเรื่อยๆนี่คือเดี๋ยวเข้าถนนเยาวราชแล้วนะครับ อันนี้ก็สำเพ็ง สำเพ็งเขาเป็นตลาดใหญ่ นี่ตอนนี้ก็สำเพ็ง เดินไปซื้อของเดินไปอะไรได้ ส่วนมาก ส่วนมากที่เจอก็จะเป็นอันนี้มากกว่าเนาะ เป็น เฮ้ยวันนี้วัน วันนี้วันอะไรอะ เราไปอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวพาทุกคนเดินกัน เดินเล่นๆดูบรรยากาศก่อน ปึ๊บปึ๊บ นี่เราต้องเลี้ยวขวานะฮะ เลี้ยวขวาเพื่อเข้าไป ด้านนี้ อันนี้ถนนราชวงศ์นะครับมีเลยของเราก็คือเราอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเดินต่อไป เนี่ยอันนี้ก็คือเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ถ้าเราเดินไปตรงนี้ก็เป็นถนนเยาวราชนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเจริญกรุงรถไฟฟ้าอยู่ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินเยาวราชหน่อยหนึ่งแล้วก็เดินลัดไป รอไฟก่อน รอสัญญาณไฟนะฮะ อ่ะไฟได้ เรียบร้อย อูอู แยกราชวงศ์นะฮะ เสือป่าไปอีกนะครับ เสือป่าไปอีกล็อกหนึ่งนะอันนี้คือถนนเยาวราช ว้าว <laughs> ว้าวว้าวว้าวหาอะไรกินที่ถนนเยาวราชกันเลยไหม อุ้ยร้านอันนี้ยังอยู่เลยนะ ร้านขายกับถ้วยจานกระเบื้องถ้วยชามอะไรต่างๆนานา อันนี้มันเพิ่งห้าโมงครึ่งเองอะแต่ทำไมไปดูอึมครึมยังเลยอะ หรือเพราะเพราะมันเข้าหน้าหนาวแล้วหรือเปล่า ถนนเยาวราชก็เลยแบบว่าอาจจะอึมครึมเล็กน้อย พาเดินเล่น ถามว่าข้างในทำไมไม่เดิน มันไม่มีที่จะเดิน <laughs> มันเดินยาก ก็เลยต้องแบบว่าออกมาทางเลาะๆทางนี้นะ บางจุดมันเดินได้บางจุดมันเดินไม่อ่านะตรงนี้เดินได้ แล้วก็จะแบบว่าลัดลัด บางจุดแบบพอร้านค้าแน่นก็มาเดินไม่ได้ไง อืม เห็นไหม ส่วนมากร้านค้าก็อาจจะยังไม่ได้เปิดทั้งหมดนะครับเพราะมันยังไม่มืด โอ้ยของทอด นี่คือถนนมังกรนะครับหรือว่าตรงนี้ก็คือถ้าเดินเข้าไปก็เป็นเยาวเอ่อเป็นสำเพ็งนะครับเมื่อสักครู่เราเดินสามารถเลี้ยวเลี้ยวเดินมาจากท่าราชวงศ์ท่าน้ำราชวงศ์หรือท่าเรือราชวงศ์เนี่ยเดินมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย มาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้ามาในซอยแล้วก็เดินมาตรงนี้ได้แต่ว่าเราจะไม่ได้เดินเข้าไปในซอยไงเราเดินตามถนนใหญ่นะฮะ อ่ะไปไปเดินดูนี้ นี่ไปด้านนี้ก็ได้ ถ้าไปด้านนี้ก็จะออกไปถนนเจริญกรุงนะครับ ไอศครีม เดี๋ยวจะไปทางนี้ เราจะพาทุกคนไปทางนี้ ตอนนี้กำลังเดิน ลัดเลาะกลับไปรถไฟฟ้านะครับ หลังจากไปเดินเล่นท่าเรือ ราชวงศ์มาแล้วตอนนี้คือคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่มืดนะครับ ถ้ามืดกว่านี้เนี่ยคนจะเยอะมากว้าว นี่เลย อันนี้คือเป็นแบบ ถนนเยาวราช อ๋อ Mango Sticky Rice ก็อยู่ประมาณห้าสิบบาทก็ถือว่าไม่แพงนะถ้าแบบ Mango Sticky Rice เขาก็ห้าสิบ เพราะว่าตามตลาดอื่นก็หกสิบละ ว้าว โอ้ยร้านค้าเยอะแยะเลย ร้านน้ำปั่น นี่คือบรรยากาศแบบ <laughs> ตอนห้าโมงครึ่ง อ่ะ เดินเดินเข้ามาในซอย เล็กน้อย มีอะไรข้าวมันไก่ร้านน้ำ อ๋อมีแบบทับทิม ผลไม้คือตอนนี้ร้านค้าที่เป็นรถเข็นเขาต้องอยู่ด้านในซอยก่อนเนาะเพราะว่าออกไปด้านนอกไม่ได้เนาะต้องค่ำๆก่อนมืดๆก่อนเขาถึงจะให้ออกไปด้านนอกได้อ๋ออันนี้เป็นแบบธัญพืช ดอกไม้ ขนมโอ้ ปูตัวใหญ่มาก อืม ปลา มีปลา มีกุ้ง มี กุ้งมังกร มีหอย ด้านนู้นก็มี ด้านนู้นก็มี อันนี้ก็ตัวใหญ่ อันนี้คือเดินเดินเข้าไปเป็นสำเพ็งนะทุกคน ถ้าเดินเข้าไปเป็นสำเพ็ง เดินเล่น <laughs> เวลาว่างก็หาเวลามาเดินเล่นได้บ้างนะทุกคน คือมาเดินเล่นๆชิวๆมันได้เห็นบรรยากาศไม่ได้เห็นแบบ เอ่อความเคลื่อนไหวของสิ่งต่างๆมันก็จะทำให้แบบว่าเราผ่อนคลายหรือจะเครียดกว่าเดิม <laughs> แต่สำหรับเราเราว่าแบบมันสนุก มาเดินเล่นๆนู่นถ้าเดินไปตรงนี้จะเป็นตลาดเลียงบัวเอียนะครับ เอ่อเป็นเยาวราชซอยหกไปทะลุกับเจริญกรุง อืม นี่ร้านหมึกย่าง ร้านหมึกย่าง ตอนนี้ร้านหมึกย่างก็คือมีหลายร้านนะครับแล้วแต่ว่าใครอยากกิน ร้านไหน เป็น เอฟ ซี ร้านไหนก็ไปร้านนั้น <laughs> อ่าแต่ด้านนึงก็ตั้งร้านตั้งอะไรแล้ว อืม นี่ใครมาจากท่าเรือราชวงศ์ก็เดินตามเรามาได้เลยนะหรือว่าถ้าใครแบบว่ามารถไฟฟ้าก็เดินย้อนกลับไปท่าเรือราชวงศ์แล้วข้ามไปแบบ ไอคอนสยามอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ มันอยู่ใกล้ๆกันแต่ถ้าไปไอคอนสยามมาเดินจากนี้ไปแล้วก็ไปตรงท่าเรือ ท่าเรือสีพระยาดีกว่า อันนั้นคือมันจะเป็นแบบท่าเรือไปไอคอนโดยตรงเลย ร้านค้าเริ่มมาตั้งแล้วนะฮะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มมากันเยอะแล้วนะครับอ๋ออันนี้กะลอจี กะลอจีมันจะเป็นแบบ feel แป้งเนาะแป้งแบบว่าทอดแล้วก็ใส่งาใส่น้ำตาลเลยนะครับ อันนี้ก็แบบ เป็นของสด อ๋อนี่ไง อันนี้ก็คือเป็น หมึกนะครับหมึกย่างหมึกย่าง หมึกย่างที่เราแบบมาถ่ายให้ดูบ่อยๆ
ไม่นานนะจ๊ะ
โอ้ อืม ผลไม้ อันนี้อะไรอ่ะน้ำปั่นนะครับ อ๋อ อันนี้ถนนเยาวพานิช แล้วไปเดินเล่นตอนเย็น มังกรนี่ถนนแปลงนาม ก็คือเดี๋ยวเราไปไปนู่นแล้วก็ข้ามถนนตรงนู่นแล้วก็กลับไปแปลงนาม จะกลับบ้านแล้ว <laughs> จะหกโมงแล้วกลัวฝนตก แต่ว่ามันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วฝนอาจจะเริ่มเบาแล้วนะแต่ว่าจริงๆอ่ะฝนยังไม่หยุดนะ มันยังมีฝนตกมาบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะแล้ว อัน อุ้ยเราเราไม่เราไม่ไปแบงนามเราไปนู้นดีกว่าแล้วก็อ้อมไปดีกว่า เดินไปเรื่อยๆเอ้ยทำไมเอ้า <laughs> ไม่มีทางเดิน ไม่มีที่จะเดิน
สั่งได้นะคะ
เอา เอาคือยังไงเนี่ย อ่ะไป เดินกันต่อ เกี๊ยวส่งเกี๊ยวซ่า คือช่วงเนี้ยห้าโมงเย็น หกโมงเย็นเนี่ยเขากำลังเตรียมร้านกันเลยนะทุกคนอาจจะบอกวุ่นวายแต่ว่าก็มีร้านขายของคือมามาช่วงหกโมงเย็นนี่แหละกำลังโอเคเพราะว่าคนไม่เยอะมากแล้วก็นักท่องเที่ยวก็อาจจะมีเห็นไหมถ้ามาช่วงนี้ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นจะยังกินได้อยู่นะถ้ามาสักทุ่มหนึ่งเนี่ยตรงนี้ไม่ว่างแล้วนะ คนต่อคิวเยอะมากเลยนะ น้ำส้มคั้น เอาจริงๆคือถ้าถ้าถ้าแบบใครที่จะมากินข้าวที่เยาวราชอ่ะต้องยอมรับได้นะว่าราคาเขาก็ special นิดนึง <laughs> คืออาจจะไม่ได้ special มากอ่ะแต่ว่ามันก็จะแบบราคาก็จะไม่ได้เหมือนตลาดทั่วๆไป เพราะว่าเขาเป็นจุดท่องเที่ยวเนาะเป็นแบบจุดที่คนมาท่องเที่ยวเยอะแล้วก็มาซื้อของกินเยอะฉะนั้นราคามันอาจจะแบบ บวกไปนิดหน่อยสิบยี่สิบ ร้านน้ำปั่น แต่ว่าน้ำปั่นร้านนี้ก็ห้าสิบบาทไม่แพง อันนี้ถนนผดุงด้าว ตรงนู้นไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคนเนี่ยเราไปถนนผดุงด้าวดีกว่าผดุงด้าวนี่คือผดุงด้าวที่ดาวดาว ดาวใดดาวใดดูดีดงเนี่ยเนี่ยด้านในอ่ะสวยมากเลย โอ้ ฮะตรงนั้นหมดแล้วอันนั้นคือเป็นสี่แยกเฉลิมบุรีนะครับซึ่งตรงแยกเฉลิมบุรีก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปทางนี้อันนี้นี่แถวๆเนี้ยเนี่ยแถวๆเนี้ยแหละที่ลิซ่าเขามาที่เขามาแบบถ่ายวิดีโอที่เขามาทำมิวสิกวิดีโอสนามหลวงสายหนึ่ง คือจริงๆอ่ะถ้ากลางวันน่ะสามารถที่จะมาที่นี่ได้นะเพราะว่ากลางวันน่ะมันก็จะมีแบบ feel ว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรกลางวันมันจะมีคาเฟ่มีร้านอาหารอะไรเยอะอยู่นะฮะสามารถมาได้เหมือนกันนี่ด้านนี้ก็มีนะด้านนี้ก็มีร้านอาหารนะ แต่ว่าด้านนี้คนจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ถ้าใครมาก็มาด้านนี้ก็ได้นี่มีข้าวเหนียวมะม่วงเลย โอ้ ข้าวเหนียวมะม่วง ร้านนี้เซ็ตละหนึ่งร้อย อาจจะได้เยอะ เนี่ยร้านข้าวกระเพาะปลาข้าวผัด อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในในซอยนี้ ถนนผดุงด้าวนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก นี่เป็นร้านข้าวนะครับนี่โอ้โหกุ้งปู ตัวใหญ่ๆ สวยเนาะ บรรยากาศแบบเป๊ะมากเลย โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> สุดยอดเลยอ่ะเอ้ย มีร้านชาตาด้วย ชาตาแฮน <laughs> ชาตาแฮน อันนี้คือถนนผดุงด้าวนะครับ เดี๋ยวเราเดินลัดไปทางนี้เพื่อที่จะ เดินไปดูบรรยากาศโอ้ยแต่ก็หิว คือ เฮ้ยมีแบบ มีสปาเท้าด้วยด้วยปลา ให้ปลาเขาตอด ถนนผดุงดาวผดุงดาว อุ้ยแมว น้องแมว ทุเรียน ห้าโมง ว้าว ทุเรียน โอ้ขนม อ๋อมันเป็นแบบ ไอศครีมเป็นไอศครีมแล้วก็มานั่งนั่งกินไอศครีมตรงนี้ อ๋อนี่มีสปา อะไรอ่ะ ขนม เป็นน้ำ เดี๋ยวหมุนหมุนวนกันเฮ้ยนี่มีอันนี้ก็มีเหมือนกัน เป็นแบบร้านของกิน นี่ อันนี้ก็มี แต่ว่าวันนี้คือ หลังหลังที่แบบเราไม่ได้ถ่ายคลิปเราก็ กินไปเยอะแล้ว <laughs> ให้ดูประมาณนี้คือทุกคนก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมแบบแต่ละคลิปถึงไม่ค่อยกินอะไรเลยบางทีอ่ะ การไปกินข้าวไปกินขนมไปกินอะไรเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปตลอดเวลาไงทุกคน เข้าใจใช่ไหมว่าแบบบางทีเราก็ไม่ไม่สะดวกที่จะแบบถ่ายคลิปอะไรเยอะอะไรเงี้ยบางทีก็ไปกินนู่นกินนี่พอกินปุ๊บมันอิ่มอ่ะ ก็จะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยไปทั้งวันไม่กินอะไรเลยเหรอจริงๆคือมันไม่ได้อยู่ในกล้องตลอดเวลา <laughs> แต่ว่าเรากินเยอะอยู่ นี่ข้ามไปนี้ไป อันนี้คือ I am Chinatown นะครับ I am Chinatown เดินย้อนกลับทางนี้ดีกว่านี่ไป I am Chinatown แล้วก็เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปที่รถไฟฟ้า ย้อนกลับไปรถไฟฟ้ากัน นี่ ห้าง นี่คือ กินข้าวกินข้าวไปแล้วตอนประมาณ บ่ายสาม บ่ายสามบ่ายสามกินข้าวไปแล้ว นี่คือหกโมงเย็น เดี๋ยวต้องกลับกลับไปกินเดี๋ยวเรา ถามถามเพื่อนกันว่าเพื่อนจะกินที่ไหน ถ้าเพื่อนกินที่ไหนก็คือเดี๋ยวแบบนั่งรถไฟฟ้าไปรอแล้วก็ไปกินข้าวหกโมงเย็นกินอีกแล้วเห็นไหมมีแบบร้านค้าเยอะแยะ อ่ะตอนนี้คือเราเดินมา จริงๆอ่ะถ้าไปเยาวราชนะทุกคนสmrt ที่จะมา mrt วัดมังกรนะครับออกประตูหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปที่ถนนแปลงนาม แปลงนามเนี่ยออกมาปุ๊บแล้วก็เดินเข้าแปลงนามเลยหรือว่าเอ่อออกประตูหนึ่งแล้วก็เดินมาตรงนี้เดินเดินออกมาตรงนี้ยาวๆเนี่ยผ่านทางด้านของ อันนี้ไปเห็นปะ แล้วก็ไปเข้าตรงถนนผดุงด้าวนะครับตรงผดุงด้าวอ่ะแล้วก็เลี้ยวเข้าไปก็ได้ ท่าเรือคลองเตยสายสี่ คือตอนนี้เดินวน เยาวราชนี่คือเดินเดินไปแบบหลายซอกหลายซอยเลย <laughs> คือมันมืดก่อนเนี่ยถ้ามันไม่มืดก็จะไปเดินต่ออยู่ถนนแปลงนามนะครับ นี่ นี่ถนนแปลงนามนี่เป็นถนนที่แบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการมาท่องเที่ยว คลิปเยาวราชนี่ออกจากรถไฟฟ้านี่ถ้าสมมติใครออกจากรถไฟฟ้าจะไปทางนี้ก็ได้ข้ามถนนแล้วข้ามไปตรงนี้ไปถนนผดุงด้าวหรือใครออกมาตรงนี้แล้วก็เดินเลี้ยวไปทางนี้เห็นปะ โอ้อลังการมากเลยอะแสงไฟเสียงไฟสวยงาม ไปน่าจะประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วไปรถไฟฟ้าจริงๆอ่ะ ที่บ้านเมื่อกี้เห็นรถสายนี่นี่ประตูประตูหนึ่งจริงๆมันมีรถสายสองศูนย์สี่จากท่าน้ำราชวงศ์ไปห้วยขวางได้นะแต่ว่าไม่ได้ไป ไปอันนี้แทน รถไฟฟ้าไปเจอกันนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว